วันนี้ครับบ่นไปเรื่อยน่าจะ อี พี หนึ่งร้อยเอ็ด แล้วปะวันนี้เราก็จะมาสรุปเรื่องราวของ Zipmex ให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Zipmex ในช่วงนี้นะครับ คือเมื่อวานเนี่ยวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมถ้าเราจำไม่ผิดนะ ช่วงประมาณน่าจะบ่ายๆเที่ยงๆอะไรอย่างงี้ปะหรือช่วงเย็นๆเลยก็ได้อะคือ Zipmex เขาประกาศว่าเขาได้ระงับการถอนเงินสกุลบาทอะออกจากตัวระบบ Exchange อะเนาะ หลายคนก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่า Zipmex เนี่ยเขาเป็น Exchange ที่คล้ายๆกับ Bitkub นั่นแหละ แต่ว่าเขาจะมีความแตกต่างกันก็คือว่า Zipmex ครับเขาจะมี Product หนึ่งที่ชื่อว่า Zip Up Zip Up เนี่ยมันคือเป็นการที่เราอะครับเอาเงินเนี่ยไปฝากในนั้นเพื่อรับดอกเบี้ยครับถ้าจะไม่ผิดดอกเบี้ยมันจะประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอะไรเงี้ย มันก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะสูงมากเลยนะกับการที่แบบคิดดอกเบี้ยที่มันโอ้ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอะเอาง่ายคือถ้าเกิดคุณฝากหนึ่งล้านอะคุณก็ได้มาประมาณแบบ แปดหมื่น แล้วต่อปีอย่างเงี้ยแน่นอนครับว่าพอคนเห็นว่าดอกเบี้ยมันเยอะขนาดเนี้ยก็เลยเอาเงินไปฝากในนั้นกันเยอะมากเนาะ แล้วก็สิ่งที่เขาแถลงว่าไม่สามารถถอนเงินบาทออกได้ครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราอะไม่สามารถถอนเงินบาทออกจาก Product ที่เป็น Zip Up ก็ว่าได้ อ่ะแล้วมันมีปัญหายังไงเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คืออย่างนี้นะครับ Zip Up เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยครับ อ่า Zip Up มันเป็น Product ของ Zipmex ใช่ปะซึ่ง Zipmex ประเทศไทยนะครับเขาจะเอาเงินที่อยู่ใน Zip Up อย่างเงี้ยไปให้กับอ่า Zipmex ทางสิงคโปร์ เพื่อ Zipmex ทางสิงคโปร์เนี่ยครับ เขาจะเอาเงินก้อนเนี้ยไปให้กับ เรียกว่าเป็น Capital Holding ก็คือเหมือนกับบริษัทกลุ่มแบบกองทุนอย่างเงี้ย ก็คือจะมีบางทั้งแบบ Babel Finance แล้วก็ Celsius เนาะ แน่นอนครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าใครที่ตามข่าวคริปโตมาตลอดเนี่ย เราก็จะเห็นเลยนะว่า Celsius เขามีปัญหาสภาพคล่องหนักมาก แล้วก็เพราะว่าอะไร เพราะว่าราคา Bitcoin ที่มันร่วง ราคา Ethereum ที่มันร่วง แล้วก็ราคาเงินสกุลอื่น เงินสกุลอื่นของคริปโตที่มันร่วงหนักมากๆอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นเหตุผลให้ตอนนี้ครับ เหมือนกับว่า Zipmex เนี่ยเขาขาดสภาพคล่องจากการที่เขาเนี่ยเอาเงินไปลงทุนในธุรกิจอื่นๆ หรือแบบไปฝากคนอื่นลงทุนอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเขาไม่เหลือเงินที่จะแบบเอามาหมุนเวียนแล้วอะคือถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆมีคนแบบแห่ไปถอนเงินออกจากตัว Product Zip Up มาอย่างเงี้ย สมมติว่าเขามีเงินอยู่แค่ประมาณแบบ ห้าพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ แต่ว่าถ้าเกิดแบบมีคนพร้อมใจกันจะถอนเนี่ย แบบแค่ หกพัน ล้านก็ได้อะเท่ากับว่าบริษัท Zipmex อะครับ Zipmex Global เลยนะ ก็คือ จะขาดทุนทันทีเลย หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์แบบเห็นแบบตามตามตาเห็นเลยอย่างเงี้ย แน่นอนครับว่าพอ Zipmex Global มีปัญหา มันก็ต้องส่งผลถึง Zipmex ประเทศไทยเนาะ ก็คือล่าสุดนะครับ แม้ว่าทางแบบ ซี อี โอ หรือแบบผู้บริหารของ Zipmex Thailand นะครับ จะออกมาบอกว่า เออ จากเนี้ยเราจะแบบมีการที่จะฟ้องร้องทาง Zipmex สิงคโปร์ว่า เออ มันต้องเอาเงินลูกค้าคืนมาให้เงี้ย ต่อให้เขาบอกว่าต่อให้ต้องขายบริษัทในไทยเพื่อเอาเงินมาคืนลูกค้าเขาก็จะยอม แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า in case ที่ เขาจะฟ้องร้องที่ตรงเนี้ยครับจะเป็นการฟ้องร้องแบบกลุ่มเนาะก็คือทาง Zipmex Thailand เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะออกตัวให้เลยเขาจะออกค่าทนายให้ออกค่าอะไรให้หมดอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องมีคนแบบไปรวมกลุ่มเป็นการฟ้องเนาะการฟ้องกลุ่มก็คือเหมือนกับว่ารวบรวมผู้เสียหายครับที่เสียหายจากในเคสเดียวกันในกรณีเดียวกันอย่างเงี้ยมาอยู่รวมกลุ่มกันแล้วก็มีการตั้งทนายขึ้นมาหนึ่งชุดนะครับอาจจะสองคนสามคนก็ได้เพื่อแบบว่าความแทนตัวเองอย่างเงี้ยถ้าเกิด ในเคสอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แบบการฟ้องร้องมันก็สะดวกมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นแบบในเคสของ Zipmex เงี้ยเราว่ามีคนเสียหายน่าจะเกินหลักร้อย up ไปอยู่แล้วก็เลยคิดว่าการที่อ่ามาตั้งทนายแบบตั้งการฟ้องร้องแบบเป็นกลุ่มเงี้ยมันก็น่าสนใจระดับนึงแต่ว่ามันก็มันก็ไม่ได้มีอะไรการันตีนะครับว่าไอการฟ้องร้องตรงเนี้ยมันจะไปจบที่ตรงไหนเนาะว่าแบบจะได้เงินคืนเมื่อไหร่แล้วก็จะได้เงินคืนจริงๆหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่าการขาดสภาพคล่องของตัวผลิตภัณฑ์ Zip Up อะครับของ Zipmex อย่างเงี้ยมันมันหนักหนาสาหัสเกินแล้ว Zipmex ที่เอาไปลงทุนนะครับก็คือ Zipmex สิงคโปร์เนาะคือตอนเนี้ยเคสก็คือว่า Zipmex ไทยอะฟ้อง Zipmex สิงคโปร์เพื่อแบบจะเอาเงินคืนให้กับลูกค้าที่ไทยแต่ถ้าเกิดว่าฟ้องแล้วมันไม่จบสักทีอย่างเงี้ยก็อาจจะโอ้โหอาจจะไม่ได้เงินคืนเลยก็ว่าได้อย่างเงี้ยจนแบบล่าสุดอะครับตอนนี้ก็คือกลต.ครับ ได้แบบบอกให้ Zipmex เนี่ยออกมาชี้แจงทุกอย่างเลยก็ว่าได้ว่าเออเนี่ยเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รวมถึงนะครับตอนนี้ก็คือข่าวก็ออกมาว่าอ่าหลายๆ exchange ในไทยอย่างเงี้ยก็มีการแถลงจุดยืนแล้วอย่างกับเราเพิ่งได้อีเมล Bitazza มาเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มีผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยให้แบบอยากให้เอ่อลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบเออให้ความน่าเชื่อถือเขาต่อไปแล้วก็รวมถึง Bitkub ที่ออกมาบอกว่าฝากใน Bitkub แล้วมันปลอดภัยอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วครับการล่มหรือการแบบเรียกว่าการหมุนเงินไม่ทันของในส่วนของ Exchange อะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นที่ไทยเป็นที่แรกเนาะมันก็มีหลากหลายที่ที่เกิดขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วอย่างกับในเคส Zipmex ตอนเนี้ยครับปัญหาของมันคือว่าการที่เขาขาดสภาพคล่องอย่างหนักมากจากการที่แบบเขาออก product ที่ชื่อว่า Zip Up เอาเงินของคนเนี่ยไปลงทุนในบริษัทอื่นๆอย่างเงี้ยโอเคแหละครับว่ามันก็ น่าสนใจพอสมควรว่าแบบจากนี้จะเป็นยังไงต่อเนาะแม้ว่าจะมีการฟ้องจะมีอะไรต่างๆอย่างเงี้ยคือเขาก็บอกเขาเขาจะฟ้องกับทั้งกลุ่มแบบ Babel Finance แล้วก็ Celsius ที่แบบซึ่งพวกเนี้ยเขาก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันแล้วเขาก็จะให้แบบ Zipmex Thailand ก็จะแบบเป็นตัวแทนในการฟ้องร้องให้อย่างเงี้ยแต่ถ้าในความเห็นของเราอะก็คงต้องใช้เวลาที่มันนานมากๆกว่านี้ ตอนเนี้ยครับการที่แบบ Exchange มันล่มอย่างเงี้ยเราอะไม่อยากให้แบบว่าไปไปซ้ำเติมหรืออะไรแล้วมันมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบไม่มีใครอยากจะให้มันเกิดขึ้นหรอกแล้วเราก็รู้สึกว่าหลายคนนะครับเขาก็อาจจะลงเงินไปกับตรงนี้ในปริมาณที่ค่อนข้างมากเนาะก็อยากจะแบบว่า เป็นกำลังใจให้กันดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่า Exchange หนึ่งเจ้าครับมีปัญหาเนี้ยเรากลัวมันจะเป็นลูกโซ่กระทบไปเจ้าคนอื่นอีกอย่างกับที่เราเห็นในตอนนี้ในต่างประเทศนะครับก็โอเคครับผมสำหรับ Zipmex เนาะว่าเกิดอะไรขึ้นก็สรุปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่ามันเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปก็วันนี้เดี๋ยวเราฟังข่าวกันครับว่าเย็นนี้จะเกิดอะไรขึ้นจากนี้ก็สวัสดีครับ